กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำทีมสอบประมวลผลครับผมนะ สอบคุ้มกันนะครับผมนะ ซึ่งรอบนี้มีกฎกติกาอะไรบ้าง และนักเรียนที่ใช้ในการสอบรอบนี้ มีคนไหนบ้างครับผมที่มีความสามารถโดดเด่นนะก็มาว่ากันเลยนะครับ โดยอย่างแรกก็ขอพูดถึงในส่วนของกฎกติกาในรอบนี้กันก่อนเลย โดยการสอบรอบนี้ครับผมจะมีกฎกติกาตามนี้เลยครับ รอบนี้เราจะสู้กันในพื้นที่กลางแจ้งนะครับนะ อย่างที่สองครับผมศัตรูจะเป็นประเภทเกราะฟ้านะครับนะ และอย่างที่สามครับผมก็คือ เมื่อมีการใช้ skill ครับผมนะที่มีค่า cost ไม่เกินสองครับผมนะ จะสร้างความเสียหายครับผมนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดแก่หุ่นยนต์ล้ำยุคนะครับพูดง่ายคือถ้าเกิดเราใช้ skill ครับผมที่ค่า cost ต่ำกว่าสอง มันจะสร้างความเสียหายกับหุ่นของเรานะครับนะ และอันที่สามครับก็คือเพิ่มค่าพลังโจมตีฝ่ายเราตามสัดส่วน เอช พี ของหุ่นยนต์ล้ำยุคนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามี Attack ที่สูงขึ้นนะครับผม เอช พี ก็จะเอาง่ายคือถ้าหุ่นเนี่ยมีเลือดเยอะครับผม Attack ฝ่ายเราก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วย และถ้าเกิดเรามีใช้ skill ครับผมที่ค่า cost ไม่เกินสอง มันจะสร้างความเสียหายกับหุ่นของเรานะครับ ดังนั้นพวกค่า cost ประมาณสองนี่อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของนักเรียนที่ใช้ในการสอบรอบนี้กันดีกว่า มีนักเรียนคนไหนบ้างป่ะดูกันเลยครับ เอาละครับผมเรามาดูกันในส่วนของตัวละครที่ใช้ในการสอบรอบนี้กันก่อนนะครับนะขอพูดในส่วนของตัวฮิวกันก่อนเลยครับ เนื่องจากว่าการใช้ตัวละครที่มีค่า cost ต่ำกว่าสองนะครับผมนะจะสร้างความเสียหายให้กับตัวของหุ่นของเราครับ ดังนั้นตัวฮิวที่สามารถใช้งานได้ครับผมนะก็ไม่ควรจะเป็นตัวละครที่มีค่า cost ต่ำกว่าสองลงไปครับ อย่างเช่นตัวของโคโคนะนะครับผมนะมารีไอดอนนะครับผมนะพวกนี้ก็เลยใช้งานไม่ได้ครับผมรวมถึงน้องเซรีนะนะแต่ถ้าเกิดตัวฮิวที่มีค่า cost เยอะๆครับผมอย่างเช่นตัวของน้องชิสึโคฮารุอ่ามารีชุดพละครับผมหรือจะเป็นในส่วนของตัวอ่านารุกะออเซนก็สามารถใช้งานได้นะ รวมถึงตัวละครตัวอื่นครับผมที่เราไม่พูดถึงตัวส่วนนี้อย่างเช่นตัวของน้องฮานาโกะนะครับผมหรือชิกุเระออเซนก็ใช้งานได้นะตรงส่วนนี้ครับอ่า แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของตัว damage นะครับนะ damage หลักๆรอบนี้ก็น่าจะเป็นตัวของโฮชิโร่คอมแบทนะครับนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ damage ตีกว้างนะครับผมและก็แน่นอนครับผมมีความเหมาะสมด้านสถานที่ด้วยดังนั้นโฮชิโร่คอมแบทน่าจะเป็น key หลักครับผมในส่วนของการสอบรอบนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนฮานาโกะครับผมนะอันนี้ค่า cost ต่ำกว่าสองนะแต่ไม่เป็นไรครับผมนะถ้าเกิดเรา spam damage ถึงจริงก็ถึงไหนถึงกันนะครับเช่นเดียวกับตัวของมุสกิครับผม content ไม่ต่างกันนะครับนะและก็ตัวของชิโรโกะเทเลอร์ครับผมนะอันนี้ก็เป็นตัวโจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่มีประโยชน์มากๆเลยครับนะและก็ตกในส่วนของตัวฮินาตะนะครับผมนะก็มีความเหมาะสมด้านสถานที่ และเช่นเดียวกันครับนะก็เป็นตัวที่ตีวงกว้างในส่วนของสีฟ้าด้วยนะ ต่อมาครับผมในส่วนของตัวละครลดเกาะครับนะก็เป็นตัวละครลดเกาะหมู่อย่างเช่นตัวของบิเนะคาซึมิและก็ตัวของอาซินะบันนี่เกิลหรือใครจะเอาคิเคียวครับผมมาใช้ตัวส่วนนี้ก็ได้นะครับนะตัว buff ครับผมที่น่าสนใจครับนะอย่างเช่นคายโกะปีใหม่ครับผมอันนี้ค่าคอสต่ำกว่าสองให้ระวังนิดหนึ่งนะแต่ก็ถือว่าเป็นตัว buff ที่ดีครับอาคาริครับนะตัวของอาโกะอ่าฮิมารินะครับนะลูโฮชิโนะซัมเมอร์ครับผมตัวของอารูชุดเรสฮาเละแคมนะครับผมคิสกิกับโคทามะครับพวกนี้ก็ถือว่าเป็นตัว buff ที่ใช้งานได้ดีมากในรอบนี้นะและก็ต่อสุดท้ายครับผมก็คือตัวละครลดค่าคอร์สเร่งค่าคอร์สครับก็จะมีตัวของชุนนะครับผมอุยนะฟูกะปีใหม่นะครับผมนะตัวของเซียนะครับนะชิโร่ครับผมและก็ตัวของน้องชิโรโกะชุดว่ายน้ำนะครับชิโรโกะชุดว่ายน้ำต้องระวังที่ดึงนะเพราะว่าน้องแกจะเป็นตัวลดค่าคอร์สในเวลาเดียวกันซึ่งถ้าเกิดใช้กับบางทีมเนี่ยมันทำให้ค่าคอร์สเราลดต่ำกว่าสองและทำให้การใช้งาน skill ยากกว่าเก่านะครับดังนั้นชิโรโกะนี่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะถ้าเกิดใครจะใส่ให้ดูในส่วนของทีมในทีมด้วยนะครับนะถ้าเกิดทีมเป็นค่าคอร์สสี่ใส่ปุ๊บเหลือค่าคอร์สสามอันนี้เล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นทีมลดค่าคอร์สสามเนี่ยและใส่ไปปุ๊บเหลือค่าสองอันนี้เจ็บนะดังนั้นให้ระวังในส่วนของการใช้งานชิโรโกะด้วยนะครับอ่ะโอเคครับทีนี้เรามาไปลุยสอบกันเลยครับว่าตาแมวใช้ทีมสอบอะไรบ้างกัน ในส่วนของทีมที่หนึ่งนะครับนะเราจะใช้ตัวของโฮชิโนะคอมแบทครับผมเป็นตัว damage หลักและเราก็จะใช้ในส่วนของโหมดที่สองนะครับนะโหมดโจมตีและตัวละครลดค่าคอร์สครับผมก็คือตัวของน้องเซอานะครับผมนะ set skill ช่วงต้นครับผมก็จะมีตามนี้ชุนก็ใช้ในเรื่องของการเอามาเล็งค่าคอร์สนะครับ ว่าแล้วก็ปะเริ่มกันเลยครับ
目標確認。
อ่ามาปุ๊บนะครับผมก็ใช้ตัวของน้องเซอาครับผมลดค่าคอร์สนะครับผมให้กับตัวของโฮชิโนะนะ
おしゃべりは楽しみましょうか。
จากนั้นรอค่าคอร์สประมาณเก้านะครับผมนะใช้ตัวของอาโกะกับฮิบาริครับผม buff ให้กับตัวของโฮชิโนะให้เรียบร้อยนะครับนะ
追跡完了。
ระหว่างนี้ก็โฮชิโนะก็จะเริ่มทำการโจมตีออพอดี
ここを少し工夫していきましょう。
อ่าแล้วก็ต่อเลยนะครับในส่วนของ damage ครับ
そこどいて。
แล้วก็ใช้ตัวของเซอาครับผมนะทำการ buff เลคาคอยทีเลยครับ
一緒に過ごす時間。
อ่านะครับผมแค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว <laughs>
あら、
คือถ้าเกิด
意外でしたか。
ไม่ตายนะครับผมนะเราก็จะใช้ตัวของอาโกะกับฮิบาริครับผม
これも運勢だ
buff ให้กับตัวของโฮชิโร่อีกทีนึงแล้วก็เอาโฮชิโร่ใส่ damage ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการปิดเกมนะอันนี้ถ้าเกิดตายก็ถือว่ารอดไปนะ คลิปก็ประมาณนี้ครับ damage ถือว่าไวมาก ในส่วนของทีมที่สองนะครับผมนะ damage ของเราก็จะเป็นตัวของฮานาโกะครับการ set skill ช่วงต้นครับผมก็จะมีตามนี้นะโดยหลักๆเราจะใช้ตัวของอาคารินะครับผมนะเป็นตัวเปิดครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวของคาซึมิครับผมเป็นตัวลดเกราะนะเพื่อจะได้ช่วยเคลียร์ตัวส่วนนี้ให้เรียบร้อย อ่ะไปดูกันเลยครับ อ่ะ
いいぞ。
โดยเริ่มต้นครับเราจะทำการสะสมค่าคอร์สก่อนนะครับผมนะโดยจะใช้ตัวของอาคาริครับผมเป็น skill แรกนะในส่วนของตำแหน่งการวางนะครับผมนะอาคาริครับผมก็จะอยู่ประมาณช่วงตรงกลางตรงนี้นะ
安全だ。
เพื่อจะได้ buff ได้ทั้งหมดนะครับนะจากนั้นครับผมก็ใช้ตัวละครลดเกราะครับผมนะตัวของคาซึมิครับลดเกราะให้เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยตัวของชิโรโกะนะครับนะ
そう
จากนั้นครับผมนะตัวของฮานาโกะก็จะปานะครับผมในส่วนของลดเกราะพอดีครับแล้วก็ฮานาโกะทำการนะครับผมนะ buff ด้วยตัวของอ่าคิซากิครับ
元を残すの
จากนั้นก็สาดเลยครับ
夏はこうでないと。
สาดอีกทีครับ
夏はこうでないと。いつものお願いします。
อ่าเรียบร้อยนะครับนะไปอย่างไวครับ
どうしますか？ただの水風船ですよ。
เมื่อกี้หุ่นก็เกือบพังเหมือนกันนะ <laughs> ต้องระวังนิดนึง ในส่วนของทีมที่สามนะครับนะก็จะเป็นตัวของโฮชิโนะครับผมคือ damage หลักของเราเราจะทำการเปลี่ยนเป็นโหมดที่สองนะครับนะ
足りてない感じ？
ส่วนตัวละครลดเกราะครับผมก็รอบนี้จะเป็นตัวของมีเนะนะครับผมนะและเล่นลดค่าคอร์สครับผมก็จะเป็นอุยนะครับนะและก็ตัว buff ครับก็จะเป็นตัวของอารุแล้วก็ตัวของโคทามะนะส่วนชินสึครับผมก็มีหน้าที่ในเรื่องของการ heal ในรอบนี้นะอ่าแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับนะวัดกันที่ตัว damage เป็นที่ตั้งเลย skill ชินสึต้นครับผมก็จะมีตามนี้นะ ป่ะลุยกันเลยครับ
はあ、早めに終えて帰りましょう。
อ่ามาปุ๊บนะครับนะอย่างแรกครับก็เหมือนเดิมครับผมตัวของอุยครับลดค่าคอร์สให้กับตัวของโฮชิโนะ combat ของเรานะ
今回
จากนั้นก็ใช้ตัวของมิเน่ครับทำการโดดลดเกาะบูเข้าไปครับ
誇りと信念を胸に刻み。
อ่าโอเคนะครับนะ
あなたの狙いは
รอค่าคอร์สนิดนึงนะครับนะ
すべて把握します。
ใช้ตัวของอารุนะครับผมนะแล้วก็โคทามะครับผมทำการ buff อะไรที่เรียบร้อยตรงส่วนนี้
悪くない提案でしょ。悪いね。
แล้วก็จัดไปเลยครับ damage หน่อๆสักหนึ่งทีนะครับนะเอาให้โดนทุกตัวนะ อ่า โอเคนะครับนะฮิวสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
私の実力、あなたを救うでしょう。
ลดค่าคอสักนิดหนึ่งนะครับนะ
あなたの狙いはすべて把握します。
どう？悪くない提案でしょ？
えーと、リンクします。
อ่าเรียบร้อยครับ
どこどいて。
無事に救護が完了しました。
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของทีมสอบรอบนี้นะครับนะก็ใครไม่มีตัวละครตัวไหนก็ลองไปปรับปรับเอาตัวเองดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะก็จบลงไปเรียบร้อยครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ